โอ้ยสวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้คือ ขับรถมาเนาะคือแบบ ขับรถจะมาหาหมอตานะทุกคนบอกเลยนะว่าทรมานมากนะทรมานกับตาหวึงมากๆนะทุกคนคือเดี๋ยวจะให้ดู คือตานี่มันจะแบบจะให้หลับตลอดเลยนะทุกคนมันต้องหลับให้ได้นะคือแบบโอ้โห ทรมานมากนะ ตอนขับรถนี่มันไม่ได้ไกลนะคะทุกคนเห็นไหมคือแบบเห็นแสงแดดนี่ก็แบบโอ้โห แสงแดดมันก็บอกให้หลับเนาะคือแบบเดี๋ยวเบิ่งใส่แว่น โอ้โหทรมานมากแบบเราเดินก็โอเคนะแต่ขับรถนี่แบบบอกเลยว่าแบบอันตรายมากๆเนาะ อันตรายนะเวลาเราขับรถ คือโอ้ย สายตานี่สำคัญเนาะทุกคนโอ้ยตาย นี่รู้เลยนะตอนนี้คือแบบรู้เลยว่าแบบโอ้ย คือถ้าตาเป็นอะไรเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปหาหมอนะให้หมอตรวจดูนะว่า มันเป็นอะไรอยู่ในตาเนาะให้เขาเอา หรือว่าให้เขาวางยาให้ บางทีอาจจะมียาที่ดีกว่าที่เราใช้เนาะ ก็บอกเลยแบบว่าถ้าใครแบบ ชอบขับรถไปทำงานเนาะขับรถไปทำงานตอนเช้านี่ คือจากบ้านหวึงมาขับรถมาเนาะจากบ้านหวึงมาที่จะไปหาหมอนี่แค่5 นาทีเองนะคือแบบตาหวึงนี่ยังแบบ อยากจะให้หลับตลอดนะมันเหมือนให้เราหลับเหมือนให้เราหลับเนาะ มันปวดนะคะแบบว่าเวลาเราจึ้ง แบบเรา ตาของเรามันจะมองเนาะมันมองแล้วมันจะจึ้งประมาณนี้คือจึ้งแค่แบบเดี๋ยวหวึงจะนับเนาะนับนะคะ คือแบบหนึ่งสองแบบนี้มันให้เราหลับและตานี่เนาะมันจะให้เราหลับแบบ มันเหมือนมีอะไรอยู่ในตาเนาะมันเหมือนมีขนตาหรือแบบมีเม็ดทรายเนาะ ไปหาหมอกันนะคะทุกคนไม่ไหวนะ โอ้ยเป็นแบบนี้ตายแน่นะเพราะว่าชีวิตของคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะ ชีวิตของคนที่อยู่ต่างประเทศต้องใช้รถตลอดนะคะทุกคน พิเศษก็คือคนที่แบบ มีลูกที่แบบทำกิจกรรมหลังจากเรียนเนาะคือแบบ คือที่บ้านหวึงเนี่ย ลูกสาวทำกิจกรรมเยอะมากเนาะหลังจากเรียนนะคะเลิกเรียนเนาะแล้วก็เสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ ถ้าสายตาเป็นแบบนี้แบบคงไม่ไหวนะ <laughs> ไปหาหมอกันนะคะไม่รู้ว่าหมอ จะวางยาหรือว่าอะไรให้นะคือแบบตอนนี้คือแบบ คือแบบกำลังคิดนะคะทุกคนคือแบบคิดว่า เราทำอะไรกับชีวิตของเราตอนนี้ <laughs> หักโหมอะไรขนาดนี้ประมาณนี้เนาะ กับเรื่องที่แบบ เราคิดว่าเงินมันมาจากอากาศนะ ก็ทำให้คิดนิดหนึ่งนะ เวลาสายตาเนาะ <laughs> ต้องดูแลตัวเองแล้วล่ะ หาหมอเสร็จแล้วนะ เดินไปที่รถกันทุกคน ตึกขึ้นหลาย ตึกเยอะแยะ ตึกขึ้นเต็มเลยนะทุกคน ลมเย็น ลมเย็น โว้ย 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 ตึกเยอะแยะ นี่ก็ตึก ด้านหน้าก็ตึก อยู่ในเมืองมีแต่ตึกนะทุกคน ตึก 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 เดี๋ยวนี้เขาซื้อดินแบบนี้เนาะ ซื้อดินแบบนี้ แล้วก็สร้างตึกสูงแบบนี้นะคะทุกคน คือโอ้ย ตึกเยอะแยะ รางรถไฟ ถ้าไปหาหมอก็ไปคนเดียวนะคะทุกคน <laughs> ไปหาหมอไปพบปะอะไรของใคร ก็ไปคนเดียว มีแต่ตึกเนาะแถวนี้ ตึกเยอะแยะนะคะทุกคน ตึก ตึกด้านหน้าก็ตึกนะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้านะ อยู่ต่างประเทศนะ อยู่ในเมืองมีแต่ตึกเนี่ยเดี๋ยวนี้ ตึก ซื้อดินเล็กๆน้อยๆก็สร้างตึก รถจอดตรงนู้นนะคะ รถจอดตรงนู้น เดี๋ยวเราขึ้นรถกัน หมอร้านขายยานะคะทุกคนเอานี้มาให้นะคือน้ำยาล้างตานะคะทุกคน แล้วก็เป็น moisturizer นะให้กับสายตานะคะ เพราะว่าบางทีตาเราอาจจะแห้งเนาะหมอก็เลยบอกว่านะ ก็หมอบอกว่า ถ้ามันยังไม่หาย2-3วันก็ค่อยไปหาหมออีกทีนะให้เขาเอาเครื่อง แบบส่อง ให้หน่วยตานะคะบางทีมันหมอที่ร้านขายยาบอกว่าบางทีมันอาจจะมีอะไรติดไว้ข้างในแต่เราแบบ ไม่ แต่วึงก็ล้างแล้วเนาะแต่วึงก็ล้างแล้วใส่น้ำยาใส่น้ำแบบ น้ำที่ล้างตาอยู่ที่ทำงานเนาะเพราะว่าเราก็มีอยู่ตรงนั้นเนาะให้เพื่อนล้างให้แต่มันไม่ออกนะคะทุกคน แต่นี้มันคงจะเป็นเหมือนกับ เดี๋ยวจะดูเนาะโอ้ มันมีหัวแบบนี้เนาะมันก็จะแบบจะให้บีบแล้วแบบ หมอบอกว่าหมอที่บอกนี่นะแบบอยากให้มันแบบมีแรงเนาะเหมือนน้ำฉีดนะคะมันเป็นเต้าแบบนี้นะเราก็จะฉีดเข้าไปข้างในตานะเพราะว่าอะไรที่มันตกค้างอยู่ตรงนี้นะตรงในนี่นะคุณไม่อยากเปิด <laughs> ไม่อยากเอาแว่นตาออกนะทุกคนเพราะว่ามัน ไม่ได้ อะไรเลยนะคือแบบ มันจะอยู่ข้างในใช่ไหมคือแบบมันเหมือนว่ามันติดอยู่บนด้านนี้เนาะทั้งเทิงนี่นะก็เลยแบบ เราจะต้องแบบนี้นะแล้วก็เอา ตัวนี้นะมันเป็นรู เห็นไหมมันปวดมัน บอกเลยนะแบบโอ้ขับรถนี่แบบทรมานมากนะทุกคนคือขับรถนี่คือแบบเราต้อง หลับเนาะถ้าแบบเราหลับบ่อยๆนะมันไม่ดีเนาะ ก็แบบมันจะต้องมีรูเจาะตรงนี้แล้วก็ฉีดน้ำเข้าไปในตรงตาเนาะ แล้วก็ต่อด้วยนะคะ ต่อด้วยนี่ moisturizer นะคะ คือตัวนี้เนาะ ตัวนี้ปิดแล้วแบบถ้าเปิดแล้วก็อยู่ได้1 เดือนเนาะแต่เราแบบ เราใช้ได้ตลอดนะทุกๆ2 ชั่วโมงประมาณนี้เนาะหมอว่านะ เราใส่ทุกๆ2 ชั่วโมงแล้วก็ใช้เป็นประจำได้นะคะทุกคน นี่นะคะคือ2อย่างที่หมอให้มานะคะเราก็จะกลับบ้าน ไปเอาน้ำฉีด <laughs> ไม่ได้เข็มฉีดยานะคะจะเป็นน้ำฉีดแทนนะคะโอเคนะเราก็ ขับรถกลับบ้านกันนะคะทุกคน เราไปลองดูเนาะว่ามันจะได้ผลไหมนะคะหมอบอกว่า3 วันนะคะ3 วันก็คงจะเห็นผลนะถ้าว่ามีอะไรอยู่ในตรงนั้นเนาะนอกจากว่าเราไปทำให้ตาเรามันบาดเนาะบางทีเราล้างหน้าเนาะวึ่งล้างหน้าแล้วมันจะแบบมี มีโฟมล้างหน้าที่มันเหมือนอะไรที่มันแบบสครับแบบเขาเรียกว่า dead skin ออกเนาะ และทีนี้เราก็ใช้มีแผ่นนะคะ เป็นผ้าอีกเนาะ ผ้าที่หวึงแบบถู บางทีเราถูมาสคาร่าออกจากตาน่ะ บางทีมันอาจจะไปแบบไปทำให้แบบมันจะไปบาดหน่วยตาเนาะ ก็ต้องดูก่อนว่าใช้ตัวนี้ถ้าไม่เห็นผลก็คงจะไปหาหมอ <laughs> หมอจริงๆ แล้วบัดนี้ <laughs> อันนี้หมอวางยานะ หมอวางยาอยู่ต่างประเทศนะ ถ้าแบบเรามีอาการแบบนั้น เราไปร้านที่เขาขายยานะ เขาก็จะมีหมอให้นะคะ เขาจะมีหมอช่วย ถ้าแบบถ้าอาการไม่ลดแบบ 4-5 วัน แล้วเราค่อยไปหาหมอแบบหมอตรวจจริงๆ เนาะ หมอครอบครัวเนาะ และจากนั้นและหมอครอบครัวก็จะนำใบเสนอให้เราว่าเราจะต้องไปหาโรงพยาบาล ถ้ามันหนักเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะทำแบบนั้นอีกขั้นตอนเนาะ มันจะเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปนะ เพราะว่าในเมื่อไปหาหมอเข้าโรงพยาบาลจริงๆ นะ มันแพงนะทุกคน มันแพงมาก คือเขาแบบถ้าแบบไม่จำเป็นจริงๆ นะ อยู่ต่างประเทศก็ไม่อยากเข้าโรงพยาบาลนะคะทุกคน หนึ่งคืนนี่บอกเลยนะคะ เป็นพันๆ นะคะ ค่าเข้าโรงพยาบาลเนาะ อยู่ต่างประเทศ ต้องมีประกันภัยนะ ประกันภัยอะไรที่ต่างประเทศเนาะ โอเคนะคะ แล้วเราก็มากลับบ้านกัน แล้วก็จะไปล้างตาเนาะ ว่ามันจะได้ผลไหมนะคะทุกคน
สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน เช้าวันใหม่เนาะ จะตื่นหน้าสดนะคะ ดูหน้าวันนี้ยิ่งแบบ ยิ่งมีอันนี้ยิ่งขึ้นเยอะเนาะ ยิ่งขึ้นเยอะ ยิ่งร้อน ยิ่งร้อนเท่าไหร่ยิ่งขึ้นเยอะ ล้างหน้าเสร็จแล้วนะทุกคน คือหมอให้มาคืออะไรเนาะ มีสองอย่างนี้เนาะ ก็จะมาล้างตา เดี๋ยวจะเปิดกัน อันนี้เปิดได้ ใช้ได้แค่ 1 เดือนแล้วก็ทิ้งนะคะทุกคน ใช้ 1 เดือนแล้วก็ทิ้ง เป็นแบบไหนไปดู Lubricating eye drop เป็นเหมือน eye drop เนาะ ทำให้แบบตาหล่อลื่นเนาะ เดี๋ยวจะล้างตาก่อนนะคะทุกคน นี่เนาะ ก็จะล้างได้เลย มันจะเป็นแบบนั้น จะล้างได้ไหม ได้ล้างเองนะทุกคน ความหมายของหมอก็จะให้น้ำไปเนี่ย ให้น้ำมันจีดนะ จีดแล้วก็เข้าไปข้างในเนาะ จะได้ล้าง จะได้ไหมล่ะ เค็มๆ ล้างออก ถ้าล้างก็ล้างหมดสองเบื้อง ทางนี้ก็ล้างอีก เพราะมัน ที่มันจะวิ่งไปหากันนะ เสร็จแล้วคงจะไปให้แบบ จะไปให้เด็กๆหยอดยาให้นะ ให้ลูกสาวหยอดตาให้ก่อนนะคะทุกคน คลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะ สองอย่างนี้นะหมอมาให้เนาะตัวนี้ล้างเนาะตัวนี้แค่เป็นน้ำมันหล่อลื่นให้ตาเนาะใส่ทุกๆ2ชั่วโมงหมอบอกว่าใส่มากเท่าที่คุณอยากจะใส่เนาะหมอบอกว่าใส่ได้ทุกวันเนาะใส่ทุกวันแล้วก็1 เดือน ถ้าเปิด1 เดือนคือจบเลยนะคะทุกคนคือแบบโอ้โห หน้าสดมากนะทุกคนโอ้ย ตรงนี้มันแบบโอ้ย บรรยากาศตรงหน้าตอนเช้าเนี่ยทุกคน เดี๋ยวใช้ตัวนี้ก่อน ชอบใช้ตัวนี้เนาะเป็นแบบมิสให้หน้าชุ่มชื่นเนาะ น่าจะชุ่มชื่นมากๆขนาดทากันแดดนะคะทุกคน <laughs> มาปีนี้แต่ขึ้นเยอะมากเนาะปี2024คือแบบโอ้เห็นได้ชัดเจนเลยเนาะ ตัวนี้กำลังจะเกิดด้วยไม่รู้ว่าจะใส่อะไรเดี๋ยว <laughs> นี่คือ สารกัน หน้าทากันแดดนะกองตัวนี้เนาะ มันก็ดีอยู่เด้ นี่ก็เป็นรูทีนตอนเช้าเนาะ แบบน้ำชุ่มชื่นหน้าแล้วก็กันแดดขนาดทากันแดดนะนี่ทุกคนหน้ายังแบบโอ้ไปตามกับอายุเนาะทุกคน40แล้วเนาะมันก็เลยแบบ หน้าของคน40 <laughs> โอ้ย ไปหยอดตากัน ใส่ตั้งแต่เมื่อวานเลยนะมันก็รู้สึกว่าโอเคอยู่นะทุกคนแต่พรุ่งนี้จะไปทำงานวันจันทร์ไปทำงาน เวลาใส่ sunscreen ทีไรนะคือแบบมันรู้สึก เหมือนมันจะเข้าไปในตา <laughs> มันจะ ทากันแดดนี่มันจะเข้าตามันจะแสบตาเนาะนั่นแหละคือเด็กๆเขาไม่ชอบทาเนาะเพราะเวลามันเข้าตามันแสบแสบ โอเคไปหยอดตากันนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยตามกับแบบ ตาจ้าตา โอเคเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เป็นห่วง BK Channel นะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะก็ประมาณนี้เนาะ ก็จะบางทีก็ จะเห็นลงคลิปบางทีก็ไม่เห็นลงคลิปนะแต่ก็ฝากด้วยว่าคลิปที่จะลงส่วนมากก็คงจะเป็นแบบธรรมชาติเนาะธรรมชาติที่หลังบ้านหรือแบบธรรมชาติที่เดินไปทำงานอะไรประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณ ที่คอยติดตามบึง BK Channel นะบ๊ายบายบ๊ายบายในแบบที่แบบโอ้โหทรงผม ขอบคุณมากนะคะคือตอนเช้าเนาะ